เปิดห้างใหม่ใหญ่ยักษ์แล้วรถติดหนัก ต้นเหตุมาจากเอกชนทำตามผังเมืองรวมแล้ว แต่รัฐต่างหากที่ไม่ได้ทำ ก็จริงๆแล้วบทความนี้ได้เขียนไว้ใน Facebook ส่วนตัวแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีคนหลังไมค์มาบอกว่าให้ทำคลิปด้วย เพราะว่าจะได้มีกลุ่มคนที่ไม่ได้เข้าถึง Facebook นะครับ ได้ฟังเรื่องนี้ไปด้วย เพราะว่าเป็นเรื่องของหลักการทางผังเมืองที่ควรได้รับการเผยแพร่ ต้นทางก็เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ได้เกิดปรากฏการณ์การเปิดศูนย์การค้าขนาดใหญ่ สองแห่งเปิดตัวพร้อมกันเลย ก็คือห้าง เอ็มสเฟียร์ นะครับ บนถนนสุขุมวิท ซึ่งอยู่ในเขตผังเมืองรวมกรุงเทพมหานคร แล้วก็ห้างเซ็นทรัลเวสต์วิลล์นะครับ บนถนนราชพฤกษ์ ซึ่งอยู่ในเขตของผังเมืองรวมนนทบุรี ก็การเปิดทั้งสองห้างนี้ก็นำมาซึ่งรถติดหนักมากครับ ประชาชนก็ออกมากลด่าทั้งศูนย์การค้าแล้วก็ลามมาถึงผังเมืองครับ ว่าไปอนุญาตให้สร้างอาคารขนาดนี้ ก่อให้เกิดผลกระทบด้านการจราจรขนาดนี้ได้อย่างไร แค่นี้รถก็ติดมากจะตายอยู่แล้วนะครับ ก็ในฐานะนักผังเมืองครับ ก็เลยต้องหาเหตุหาผลมาดูซิว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็ต้นทางมาจากอะไรกันแน่ ก็ต้องเล่าให้ฟังถึงกระบวนการแล้วก็ขั้นตอนในการวางผังเมืองรวมนะครับ ตั้งแต่ตอนร่างผังยังไม่ประกาศออกมาเป็นผังนะครับ มันต้องผ่านคณะอนุกรรมการและคณะกรรมการหลากหลาย ก่อนจะออกมาเป็นผังเมืองรวมที่บังคับใช้ตามกฎหมายได้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือจะต้องผ่านคณะอนุกรรมการภายในของหน่วยงานที่วางผังเมืองรวมเอง ไม่ว่าจะเป็นถ้ากรุงเทพมหานครเป็นคนวางนะครับ ก็จะมีผู้อำนวยการสำนักการจราจรกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นคณะอนุกรรมการ ถ้าท้องถิ่นเป็นคนวางก็จะมีฝ่ายจราจรนะครับ เข้ามาเป็นคณะอนุกรรมการด้วย หรือถ้ากรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นคนวาง ก็จะมีผู้อำนวยการสำนักวิศวกรรมผังเมืองก็ดูแลเรื่องของระบบจราจรด้วยอยู่ในนั้นแล้วนะครับ เข้ามาเป็นคณะอนุกรรมการ เพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นภาพ แล้วว่าณตอนนั้นเนี่ยได้มีร่างว่าจะใช้ประโยชน์ที่ดินแบบนี้ตามโอกาสศักยภาพข้อจำกัดของพื้นที่แล้วจราจรรองรับไหวไหม ก็รองรับได้ครับ ต้องบอกว่ารองรับได้ ไม่งั้นก็ไม่ผ่านคณะอนุกรรมการชุดนี้นะครับ พอต่อมาครับ ก็ต้องผ่านคณะอนุกรรมการอีกคณะหนึ่ง เรียกว่าคณะอนุประสานแผน ก็คือจะเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ที่อยู่นอกหน่วยงานเนี่ย กรมโยธาธิการและผังเมืองที่อยู่นอกกรมโยธานะครับ เข้ามา รับฟังแล้วก็เข้ามาให้ความเห็น ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของตัวเอง ก็แน่นอนครับ ก็ต้องมีคนของกระทรวงคมนาคม เพราะว่าเรื่องของระบบคมนาคมเกี่ยวข้องกับผังเมืองแน่ๆ แล้วก็มีหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับผังเมืองครับ ระบบกายภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับ ผู้แทนของตัวของกระทรวงอุตสาหกรรมก็ต้องเข้ามา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดูแลเรื่องทรัพยากรน้ำนะครับ ก็ต้องเข้ามาด้วยอยู่แล้ว ก็ เรื่องของระบบคมนาคม เรื่องของระบบจราจรก็ถูกพิจารณาครับ ว่าถ้าใช้ประโยชน์ที่ดินแบบนี้ตามร่างผังเนี่ยไหวไหม ก็ผ่านครับ ไหว แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับก่อนจะประกาศออกมาเป็นผังเมืองรวมที่มีผลบังคับใช้ทางกฎหมายเนี่ยจะผ่านคณะสำคัญคณะหนึ่งที่เรียกว่าคณะกรรมการผังเมือง คณะนี้นะครับโดยตำแหน่งแล้วเนี่ยจะประกอบด้วยปลัดกระทรวงแล้วก็ หัวหน้าสูงสุดของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกายภาพและก็แผนพัฒนาต่างๆนะครับของประเทศเข้ามาเป็นคณะกรรมการตัวนี้ แล้วก็แน่นอนว่าจะมีปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเชิงกายภาพทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวงคมนาคมปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็ปลัดกระทรวงอื่นๆนะครับ ถามว่าทำหน้าที่อะไรคณะกรรมการผังเมืองเนี่ย โคตรจะพิเศษเลยครับเพราะว่ามีหน้าที่เหมือนกับผู้พิพากษา เวลาวางผังเมืองเนี่ยก็จะมีคนที่วางผังเมืองจะเป็นหน่วยงานของรัฐครับจะเป็นท้องถิ่นนะครับหรือว่ากรมโยธาธิการและผังเมืองก็ตามก็มีนักผังเมืองที่วางผังเมื่อวางไปแล้วจัดการประชุมประชาชนปิดประกาศต่างๆก็มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีโอกาสยื่นคำร้องครับคัดค้านไม่เห็นด้วยขอให้ปรับแก้แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยจะส่งเข้าที่คณะกรรมการผังเมืองแล้วคณะกรรมการผังเมืองทำหน้าที่เหมือนผู้พิพากษาครับฟันธงเลย ว่าเอาตามใครหลายครั้งหลายหนครับที่คณะกรรมการผังเมืองเอาตามผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่ร้องขอแก้ ร่างผังเมืองนั้นให้เหมาะสม ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือการมีปลัดกระทรวงต่างๆก็เพื่อว่าการใช้ประโยชน์ที่ดินในผังเมืองนะครับมันส่งผลกระทบไปหมดนะครับส่งผลกระทบกับการจราจรส่งผลกระทบกับทรัพยากรน้ำส่งผลกระทบกับแผนพัฒนาประเทศส่งผลกระทบกับ มลภาวะในเชิงของอุตสาหกรรมดังนั้นก็เลยเอาปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับ มานั่งทำหน้าที่เหมือนผู้พิพากษาแล้วก็พิจารณาในมุมของตัวเอง ในมุมนี้เรื่องของระบบจราจรรถติดหรือไม่ติดเนี่ยก็แสดงว่าการที่ผังเมืองรวมนี้ออกมาบังคับใช้เป็นกฎหมายได้ก็คือปลัดกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้ดูเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็บอกว่าได้ไม่งั้นก็ไม่อนุมัติครับเพราะมีอำนาจบอกว่าพูดเลยว่าถ้าให้ใช้ประโยชน์ที่ดินเข้มข้นขนาดนี้การจราจรในหน้าที่รับผิดชอบผมรับไม่ไหวไม่ให้ผ่านก็พูดได้ครับก็ตกไป แต่อันเนี้ยคือให้ผ่านประกาศออกมาบังคับใช้เป็นกฎหมายได้ก็แปลว่าปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นผู้พิจารณาและอนุมัติตัวนี้ขึ้นมาเอง ดังนั้นผลจากการอนุมัติออกมาใช้เป็นผังเมืองรวมทั้งผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครและผังเมืองรวมนนทบุรีก็ทำให้บริเวณที่ตั้งของศูนย์การค้าทั้งสองแห่ง เอ็มสเฟียร์ และ Central Westville เนี่ยสามารถสร้างศูนย์การค้าขนาดที่เขาเปิดใช้งานได้ตามผังเมืองรวมครับ ตรงนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าเอกชนผู้พัฒนาโครงการอะทำตามผังเมืองรวมแล้ว ไม่งั้นเขาไม่ได้ใบอนุญาตก่อสร้างอาคารหรอกเขาก็เดินตามกระบวนการที่ กฎหมายกำหนดไว้ครับขออนุญาตอาคารซึ่ง ส่วนนั้นก็คือจะขออนุญาตก่อสร้างได้ก็ต้องผ่าน ผังเมืองรวมครับก็คือเป็นไปตามข้อกำหนดในผังเมืองรวมจึงจะได้ใบอนุญาตก่อสร้างอาคารอันนี้จบในมุมของเอกชน แต่ว่า ผลที่ตามมาหลังจากเปิดศูนย์การค้าก็คือรถติดครับ แต่ว่าถามว่าติดเพราะอะไร ก็เพราะว่าเมื่ออนุมัติผังเมืองรวมแล้วตามหลักการก็คือหน่วยงานที่รับผิดชอบแต่ละสาขาก็ต้องไปพัฒนาทำโครงการและอื่นๆที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของตัวเองให้สอดคล้องกับผังเมืองรวมที่ตัวเองอนุมัตินั่นแหละ ถ้าบอกว่าสามารถสร้างอาคารขนาดนี้ได้แล้วณวันนี้โครงข่ายถนนไม่เพียงพอก็ต้องไปของงบประมาณแล้วก็มาทำถนนหรือทำโครงสร้างพื้นฐานด้านการจราจรให้รองรับอย่างเพียงพอ ไม่ใช่ว่าอนุมัติผังเมืองแล้วไม่ได้สนใจว่าจะมีระบบคมนาคมขนส่งและองค์ประกอบอื่นๆรองรับการใช้ประโยชน์ที่ดินเข้มข้นในระดับที่ตัวเองอนุมัติหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากระทรวงคมนาคมอนุมัติการใช้ประโยชน์ที่ดินแบบเข้มข้นมากบนทั้งถนนสุขุมวิทและถนนราชพฤกษ์ แต่ไม่ได้พัฒนาโครงการหรือการจัดการก็ตามทีอาจจะไม่ใช่โครงการนะครับอาจจะมีรูปแบบในการจัดการให้สัญญาณไฟรูปแบบการจัดการจราจร one way two way หรือเร่งด่วนไม่เร่งด่วนก็ได้ตามทีเถอะเพื่อจะรองรับการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างเข้มข้นที่ตัวเองเป็นหนึ่งในกรรมการที่อนุมัติตัวนี้ออกมาก็แปลตรงตัวครับว่าหน่วยงานภาครัฐไม่ได้เตรียมตัวเองตามผังเมืองรวมที่ออกมาบังคับใช้ทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นกรรมการแล้วก็เป็นผู้อนุมัติผังเมืองฉบับนี้ด้วยตัวเอง แล้วนี่คือหลักการทางกฎหมายผังเมืองครับพรบผังเมืองเนี่ยเขาให้ปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบเชิงกายภาพต่างๆเกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานทั้งหลายมาเป็นกรรมการผังเมืองก็เพื่อจะได้พิจารณาว่าในความรับผิดชอบของตัวเองของกระทรวงตัวเองเนี่ยสามารถรองรับการพัฒนาตามผังเมืองการใช้ประโยชน์ที่ดินในผังเมืองได้จริงใช่ไหมจึงมีปลัดกระทรวงคมนาคมดูแลเรื่องการจราจรรถติดไม่ติดเนี่ยนะครับปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมดูแลเรื่องของมลภาวะและการพัฒนาอันเนื่องมาจากอุตสาหกรรมปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดูแลเรื่องน้ำแล้งน้ำท่วมเพื่อให้การพัฒนาทางผังเมืองเนี่ยมีองค์ประกอบสนับสนุนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ตามนั้นเขาเลยได้มาเป็นคณะกรรมการผังเมืองอยู่ตรงนี้แล้วที่ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยครับคือหลักการสากลครับหลักปฏิบัติสากลผังเมืองที่ไหนในโลกก็ทำแบบนี้ว่าเอากรรมการเนี่ยเป็นคนที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเมื่ออนุมัติตรงนี้แล้วก็กลับไปทำโครงสร้างพื้นฐานในความรับผิดชอบของตัวเองให้สอดคล้องกับผังเมืองอันนี้คือเรื่องปกติเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าผังเมืองผิดในเรื่องการที่อนุมัติการใช้ประโยชน์ที่ดินเข้มข้นมากบนถนนทั้งสองสายและทำให้รถติดมากก็พูดได้แหละแต่ถ้าเจาะลึกลงไปในรายละเอียดแล้วก็จะเห็นว่าหน่วยงานที่รัฐต้องไปทำโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับผังเมืองไม่ได้ทำตามผังเมืองทั้งที่ตัวเองอนุมัติผังเมืองฉบับนั้นมาแท้ๆนะครับ เพราะฉะนั้นจึงย้อนกลับไปที่หัวเรื่องว่าเปิดห้างใหญ่ยักษ์แล้วรถติดหนัก เอกชนเขาตามตามผังเมืองแล้ว แต่รัฐต่างหากที่ไม่ได้ทำ วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ